สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ้องพี่ลุงป้าน้าอาทุกๆคนนะครับผม สวัสดียามเย็น อันนี้จอดอยู่หน้าวัด ประยูร มาซื้อกาแฟครับผม พอซื้อกาแฟเสร็จแงนไปบนฟ้า นู่นมันมาอีกแล้ว พอจะ4 โมงเย็นมันก็จะเริ่มจะมาเป็นปกติ นี่ครับ กาแฟดำ กาแฟเหมือนเดิม เพื่อนที่ร่วมเดินทางที่ดีที่สุดคือ อเมริกาโน่กาแฟดำ ร้านนี้อร่อยครับ ไม่ใช่อร่อย รสชาติถูกปาก กาแฟตันหยงคาเฟ่กาแฟสด ไม่แพงครับนู่นครับร้านอยู่นู่น ร้านอยู่ตรงนู้นร้านประจำ ออกมาตอนบ่าย เที่ยงแล้วครับ นะครับ สองเที่ยว ไปล้างรถมาครับ ล้างรถเอี่ยมสะอาดไหม นี่ เอาไว้ รองรับผู้โดยสาร ได้สองเที่ยวอยู่เลย วันนี้ไม่รู้จะยังไงเลยครับผม สองเที่ยวก็สู้ครับผม ชีวิตเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อาชีพบริการอาชีพรับจ้างครับผม ไม่สู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะครับ สู้กันไปครับ ตามชนชั้นอาชีพของแต่ละบุคคลไปครับผม เจอที่ไหนทักได้นะครับเขียวเหลือง 1 มม้า คอควาย3312เขียวเหลืองนะครับผม แท็กซี่สายลุยครับผม บริการออกต่างจังหวัด บริการต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ บริการไปทำธุระไปเที่ยวได้หมดครับผม แค่ ท่านติดต่อมา เรามีใจพร้อมบริการ ปลอดภัยแน่นอนครับผมไปคันนี้ครับ มีแต่มวนต่อมวนมวนเป็นอา <laughs> เอาครับผม มา อัดคลิปให้ดูว่านู่นมันเริ่มมาอีกแล้ว ไม่ชอบเลยครับหน้าฝน ล้างรถมาเมื่อกี้เนี่ยเปื้อนอีกแล้ว ต้องทำใจครับผมช่วงนี้ช่วงพายุหน้าฝน ดูขับรถก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมดูแลความปลอดภัยของตัวเองและของ บุคคลอื่นด้วยนะครับผม เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดภยันอันตรายนะครับผม สำหรับผมก็อยู่บนท้องถนน ทุกวันครับอยู่อย่างนี้ทุกวัน ครับ แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไป หาผู้ร่วมเดินทางอีก 428 คน จะ ครบเป้าหมายครับเช่นไซ หวังว่าคงอีกจะไม่ไกลนะครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง 0926143880 สวัสดีครับ